มาแล้วครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาที่หน้าชานนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นมาอีกตัวครับ เข้าสองครับ ตอนนี้เข้าสอง อยู่หน้าชาน เรียบเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่ง เอาแล้วนะครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับ หลังจากที่ ซ่อมกลไกเพนียดนะครับเปลี่ยน ผ่อนตัว สปริงคันฟาดออกมาอีกครึ่งรอบนะครับ ทีนี้เอาขึ้นแล้วนะครับ เอาขึ้นแล้วเมื่อกี้เรียกแล้วนะครับ เมื่อกี้ขันสองสามรอบนะครับ ดูว่านกป่าจะเข้ามาไหมรอติดตามนะครับ ช่วงนี้แดด จางๆแล้วช่วง อ่อนแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ลองขึ้นดูนะเมื่อกี้ก็เห็นเขามาจับที่หัวเสาอยู่นะครับ ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้จะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาหวงถ้าเขาเคยมาเขาก็ต้องมาครับ มาลุ้นด้วยกันว่ากลไกใหม่ทำงานหรือเปล่านะครับ ดูว่าจะ อ่าสำเร็จหรือเปล่านะครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาที่หน้าชานนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นมาอีกตัวครับ เข้าสองครับ ตอนนี้เข้าสอง อยู่หน้าชาน เรียบเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่ง เอาอาจจะแจ็คพอตนะครับ อาจจะสองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูครับไปดู ไปดูครับไปดู โอเคแพ็คคู่ครับพี่น้องแพ็คคู่อ่าเป็นไงครับพี่น้องแพ็คคู่เลยนะครับ แพ็คคู่เลยนะครับแก้กลไกเพนียดเรียบร้อยฝั่งนี้ยังเหลือนะครับ ฝั่งนี้ยังเหลือปกติอันนี้ได้ อ่าแพ็คคู่ไปเลยนะครับอ่า โอเคครับผ่านครับสรุปผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วนะครับ เจ้านกฝึกนะครับ นี่ครับโอเคสำเร็จนะครับเรียบร้อย รอมานานนะครับ โอ้โหดูลายครับดูลายครับพี่น้อง นี่ฮะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวตัวที่เขาตีตัวนี้น่าจะเป็นนกลูกนะครับ ไม่เป็นลูก